สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ อี พี แปด นะครับ จะ นำพระสมเด็จ เจ็ดชั้น พระผงสมเด็จเจ็ดชั้นของหลวงพ่ออุ้นวัดตาลกงมาให้ชมนะครับ ซึ่งก็ ด้านหน้าก็จะเป็นพระผงสม อ่า เป็นพระสมเด็จ แล้วก็จะมี อ่า ยันพุทโธ อักขระยันพุทโธอยู่ด้าน ข้างขององค์พระนะครับ ก็ พระผงสมเด็จเจ็ดชั้นเนี่ย จะสร้างจัดสร้างในปีหลวงพ่ออุ้นท่านจัดสร้างในปี สองห้าหนึ่งแปด ก็จะมี ด้านหน้าก็จะเป็น พิมพ์นี้นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมี มีทั้งยันนะแล้วก็ยันพุทธ ยันนะก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ยันพุทธก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยยันพุทธ ข้างล่างก็จะพิมพ์วตก วัดตันกงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นยันพุทธ ยันนะก็จะมีสองแบบ ที่เป็นสีขาว แล้วก็สีน้ำตาล ซึ่งจริงๆแล้วหลังยันนะเนี่ยหายาก โดยเฉพาะสีขาวนี่หายากมาก นะครับ แทบจะ นับองค์ได้เลย นะครับ แล้วก็ สีขาวเนี่ย ที่เจอเนี่ยสมบูรณ์แทบจะน้อยมากๆเลย ส่วนใหญ่ก็จะ ผิวล่อนอย่างเงี้ยครับ หรือไม่ก็หักแตกเสียส่วนใหญ่ เพราะว่า เนื้อของ ที่เป็นเนื้อขาวเนี่ยเขาจะเหมือนกับเนื้อผงช็อกคล้ายๆสมเด็จเหม็นเลยฮะ มันก็เลย อ่อนแล้วก็แตกหักได้ง่าย ส่วน <coughs> หลังอีกแบบนึงก็คือ เป็นพระผงสมเด็จเจ็ดชั้นที่เป็นหลัง ยันใบพัดนะครับ ยันใบพัดก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าปีนี้ ถ้าเป็นหลัง ถ้าเป็นรุ่นนี้จะสร้างในปี สองห้าสองสอง นะครับ สองห้าหนึ่งแปด ก็จะเป็นหลัง ยันพุทธกับยันนะ ซึ่งสร้างจำนวนประมาณ ห้าพัน องค์ ซึ่งอันนี้ผมก็เอาข้อมูลจากหนังสือนะครับ หนังสือชีวประวัติของหลวงพ่ออุ้น เดี๋ยวจะส่องให้ชมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ปี สองห้าสองสอง ถัดมาอีกหน่อยนึง ซึ่งเป็นหลังยันใบพัด ผมวางก่อน อันนี้ก็จะเป็นปี สองห้าหนึ่งแปด ทั้งสามองค์ คือมีทั้งหลังยันนะแล้วก็หลังยันพุทธ ซึ่ง เนื้อหามวลสารเนี่ยก็จะเป็น เหมือนกับสมเด็จเหม็นเลย ก็คือจะเป็นเนื้อผง พุทธคุณของหลวงพ่ออุ้นท่าน แล้วก็ผสมกับผงเก่าของหลวงพ่อแก้ว แล้วก็ ข้าวปากบาท ข้าวก้นบาท เพราะฉะนั้นก็เลยจะมีกลิ่นเหมือนกับสมเด็จเหม็นเลยฮะ กลิ่นของข้าวบูด นะครับ เดี๋ยวจะ วางไว้ก่อนละส่อง อที่เป็น <coughs> ยันนะให้ดูก่อน ที่เป็นเนื้อ ผมคิดว่าเป็นเนื้อชานหมากนะครับ องค์นี้จะหนามาก หนาเป็นพิเศษ หลังยันนะนะครับ ก็เป็นเหมือนกับ ยันที่อยู่หลังสมเด็จเหม็นนะครับ แต่ขนาดของพระเนี่ยจะใหญ่กว่าสมเด็จเหม็นหน่อยหนึ่งนะครับ ด้านหน้าด้านข้างเนี่ย ด้านข้างเนี่ยก็จะมีจะมีรอยตัดเหมือนกัน นะครับ ด้านล่าง แต่องค์นี้จะหนาได้ความหนากว่าปกตินะครับ เดี๋ยวส่องให้ดู ถ้าเห็นตรงฐาน ของพิมพ์ท่านเนี่ยจะมีเส้นเล็กๆอยู่ เนี่ยฮะ ในตรงตรงเกือบเกือบทุกฐานเลยจะมีเส้นเล็กๆวิ่งอยู่ เป็นเส้นของพิมพ์นะครับ อันนี้ก็เนื้อหามวลสารโดยรวมยันก็เป็นยันพุทโธเหมือนกับสมเด็จเหม็นเลย ด้านข้างก็จะมีเหมือนกับรอยตัดเหมือนกัน นะครับ ซึ่งรอยตัดพวกนี้ก็สามารถใช้ ดูเพื่อตี เกตแฮร์ได้เหมือนกันนะครับ ด้านข้าง ด้านนี้ด้านล่างขององค์พระนะครับ อันนี้ด้านหลัง จะมีเม็ดมวลสาร เม็ดมวลสารเยอะเลย แล้วขอบก็จะมี ปลิ้นๆหน่อย อันนี้เป็น หลังยันนะนะครับเดี๋ยวเอา หลังยันนะที่เป็นสีขาวให้ชม เห็นไหมฮะว่าจะแบบ เนื้อจะ ค่อนข้างหลุดนิดนึงหาสมบูรณ์ยากมาก องค์นี้สำหรับผมก็ถือว่าสวยมากแล้วฮะ หูติดครบ ยันติดครบ นะครับ ส่องด้านหน้าให้ชมก่อน หูหูก็ยังคง ส่วนตรงพิมพ์ตรงฐานก็จะเห็นไหมครับว่าจะมีเส้นอยู่ เส้นเล็กๆเดินอยู่ใต้ นี่ฮะ แล้วก็เนื้อหาจะเหมือนกับสมเด็จเหม็นที่เป็น เนื้อผงช็อกเลยฮะ นิ่มมากเนื้อจะนิ่มแล้วก็อ่อนมากเห็นไหมฮะว่าจะหลุด ร่อนเดี๋ยวต้องจับลงมานิดนึง เอาด้านข้างให้ชมนะฮะด้านข้างก็มีรอยตัดบางๆอยู่เหมือนกัน เห็นไหมฮะ จะมีรอยตัดบางๆอยู่ อันนี้ด้านข้างแล้วก็ด้านด้านล่างนะครับด้านล่างขององค์พระ ก็จะเห็นได้ว่าด้านล่างขององค์พระนี่จะมีความแอ่น ให้ดูอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เป็นยันนะแล้วก็ ของด้านหลังยันนะของเนื้อพิมพ์สีขาวนี่จะชัดมาก เห็นไหมจะ ติดชัดวตกแล้วก็เนื้อหาเหมือนกับ สมเด็จเหม็นที่เป็นผงช็อกเลยเนื้อเหมือนกันเลยครับ นะครับ ติดมือเลย ผมเดี๋ยวจะเอาอีกองค์ที่เป็นยันพุทธให้ชมนะครับ อันนี้เป็นยันพุทธ ยันพุทธซ้อนผม อ่ายันพุทธซ้อนนี่ฮะ ตัววตกจะไม่เหมือนกันกับยันนะนะฮะ อันนี้ก็จะมีรอยตัดเหมือนกันเนื้อเนี่ยจะเหมือนกับสมเด็จเหม็นเป๊ะเลย นี่ฮะ มี คราบของมวลสาร ผมเอาด้านข้างให้ดู ด้านข้างเห็นไหมก็จะมี รอยตัดเหมือนกัน ติดมือเหมือนกันเพราะว่าผงนิ่มมาก เนี่ยด้านบน ส่วนด้านหลัง เนื้อหา จะเหมือนสมเด็จเหม็นมากแต่ว่าก็เนื้อนิ่มเหมือนกันนะฮะ อันนี้เป็นยันพุทธซ้อนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว ต้องเป็นที่หายากที่สุดคือจะเป็นเนื้อขาวอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เป็น หลังยันนะ จะหายากที่สุดใน พระสมเด็จเจ็ดชั้นนะฮะในปีสองพัน สองห้าหนึ่งแปด อันนี้เป็นองค์สุดท้ายนะครับคือ เป็น สมเด็จเจ็ดชั้นที่เป็นหลัง ยันใบพัด ซึ่งอันนี้จะสร้างปี สองห้าสองสอง นะครับเดี๋ยวส่องให้ชม อันนี้จะมีจะเหมือนเนื้อชานหมากเลย เห็นไหมครับแต่พิมพ์ก็จะมีเส้นเล็กๆเหมือนกันที่ใต้ฐานวิ่ง เนี่ยฮะ จะมี คล้ายๆชานหมาก แบบเนื้อ สนุกมากองค์นี้ มียันพุทโธแล้วก็ยันคมมาก เห็นไหมก็จะเหมือน เป็นเนื้อชานหมาก ของหลวงพ่อ นี่ด้านด้านหลัง เนื้อหามวลสารเยอะมากองค์นี้ เนี่ยครับ ด้านข้างอาจจะส่องไม่เห็นติด เนี่ยฮะ ครับโอเค อ่ะเดี๋ยวให้ชมรวมอีกทีหนึ่ง อ่ะ ครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับวันนี้เท่านี้ละครับขอบคุณครับสวัสดีครับ